ถ้าคุณเป็นคนที่ 1. ชอบเดินทางไกล 2. ชอบความสบาย 3 ชอบเทคโนโลยี เรามีตัวท็อป Vespa GTS 300 ที่อยากให้ทุกคนรู้จัก หรือ Vespa GTS 300 Supertech HPE นั่นเอง รถ 300 cc ที่อยู่ในหัวคนคนคงจะเป็นภาพมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์วิบาก แต่เนี่ยจะเป็นรถ 300 cc ในสไตล์ Vespa ค่ะ นอกจากสีของรถที่ไม่เหมือนกับ Vespa รุ่นไหนแล้ว รุ่นนี้เขายังใช้นวัตกรรมใหม่ของ Vespa ที่เป็นรีโมทแบบ keyless ไม่ต้องใช้กุญแจสตาร์ทรถพร้อมกับหน้าจอดิจิตอลระบบใหม่แบบ Full Color เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Vespa Mia ในสมาร์ทโฟนได้ทำให้สามารถรับโทรศัพท์ผ่านหูฟัง หรือว่าเปลี่ยนเพลงในขณะที่ขับขี่ได้ ที่บอกว่าเหมาะกับสายเดินทางไกล เพราะว่าเจ้า GTS 300 Supertech HPE เนี่ยสามารถระบายความร้อนได้ด้วยน้ำแบบเต็มระบบไม่ติดกับตัวเครื่องทำให้ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนดีขึ้น มีระบบเบรก ASR กันล้อลื่นไถลในขณะที่ออกตัวหรือว่าเร่งความเร็ว
มีระบบเบรก ABS ทั้งล้อหน้าและล้อหลัง แล้วก็มีโช้คคู่ทำให้เข้าโค้ง smooth ขึ้นมากๆ
และด้วยระบบ HPE แบบใหม่ที่มีดอกวาล์วที่ใหญ่ขึ้นทำให้เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และมีอัตราการเร่งหรือว่ากำลังรถที่ดีขึ้นด้วยค่ะ ถือว่าเป็นรถเวสป้าที่หลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับหน้าตานัก แต่ก็อยากให้คนที่กำลังมองหารถสไตล์ใหม่ๆ ลองเปิดใจดูนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ น้องคนนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนยาว 60 งวด มีส่วนลดทุกเดือนและมีของแถมจัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะ ใครสนใจก็จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์สอบถามกันมาได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเวสป้านครปฐมกันด้วยนะคะ